เคยสงสัยกันไหมว่า pedal ของ piano ไฟฟ้า upright หรือ grand piano ต่างกันยังไง แล้วแต่ละทางเนี่ยมันใช้งานยังไง คลิปนี้เรามีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในช่วง guru piano นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้มารีวิว piano วันนี้ เราจะมารีวิว pedal อ่าแต่ละคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะแต่ละอันเนี่ยมันใช้งานยังไงใช่ไหม เริ่มแรกเลยค่ะ ฝั่งนี้ <laughs> คันเร่ง เบรก คลัตช์ค่ะ แค่ไม่มีเกียร์ <laughs> อ๋อล้อเล่นค่ะ <laughs> ไม่ใช่ อ่า อย่างแรกเนี่ยเราต้องรู้จักว่า pedal เนี่ยคืออะไร อ่า pedal เนี่ยมันจะติดอยู่ที่ piano อยู่ข้างล่างไงที่เราใช้เท้าเหยียบ ซึ่งสำคัญมากเลยที่แบบว่าเวลาเราเล่นเนี่ยมันจะสามารถแบบมีลูกเล่นต่างๆ หรือแม้แต่เออสไตล์การเล่นของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ย pedal มีอยู่ สอง แบบอ่าแบบแรกก่อนเลยอันนี้อ่าเป็นทางเดียว ทางเดียวเนี่ยส่วนมากก็จะเป็น sustain pedal คือแค่ให้เสียงมันกังวานใช่ไหมสำหรับเอ่อ piano ไฟฟ้า แต่ว่า upright กับ grand เนี่ยหรือแม้กระทั่ง piano ไฟฟ้าเองก็สามารถจะต่อที่เป็นแบบ สาม ทางได้ อันนี้คือ topic หลักเลยที่เราจะมาบอกในวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูแต่ละอันว่าแต่ละอันใช้งานยังไง ต้องบอกก่อนว่า upright กับ grand piano เนี่ยเขาไม่เหมือนกันนะ เราจะเริ่มจากอ่ะอันขวาสุดก่อน อันขวาสุดเนี่ยเขาเรียกว่า sustain pedal ซึ่งเหมือนกันกับทางเดียวเลย คืออันเนี้ยเราใช้กันบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นคลาสสิกหรือสายป๊อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าเหยียบปุ๊บแล้วมันจะทำให้เสียงเนี่ยกังวานหรือว่ายืดให้เสียงมันยาวขึ้นนั่นเอง เมื่อขณะที่เราเหยียบนะ แต่ว่าไม่แนะนำให้เหยียบค้างไว้ตลอดเพราะอาจจะทำให้เสียงมันตีกันได้อ่าอาจจะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนตามที่เราเปลี่ยนคอร์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
And we do the same thing. Now all those strings are free to ring, even once we've taken our finger off the key. And so things like this sound a lot different than, and so that.
ต่อมาอันตรงกลาง แต่เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าอันตรงกลางเนี่ยคือของ grand กับเอ่อ upright เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ ของ upright เนี่ยเขาเรียกว่า muffler pedal ก็คือเหมือนกับว่าพอเราเหยียบแล้วมันจะมีผ้าสักหลาดมาคั่นระหว่างค้อนกับสาย ก็เหมือนอุปสรรคที่คั่นกลางระหว่างเราอะไร
ก็เฮาแค่คนคุย
ก็คุณสมบัติของมันเนี่ยก็คือลดลดเสียงดังลง ก็คือพอมีผ้ามาคั่นปุ๊บมันก็จะเหมือนกับว่าพอค้อนนะตีกับสาย มันก็จะเสียงเบาลงอาจจะอู้อี้นิดนึง ซึ่งเหมาะกับว่าเวลาเราซ้อม piano สมมุติแบบอาจจะเป็นตอนกลางคืน หรือว่าไม่ต้องการจะรบกวนผู้คนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบว่าแม้กระทั่งกลัวโดนเพื่อนบ้านว่าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมิวไว้เสียงจะเบาลงคือยังซ้อมได้อยู่แต่แค่ว่าเสียงอาจจะอู้อี้อาจจะไม่ได้ฟังชัดเหมือนแบบตอนที่เราปลด pedal เป็นปกติ ซึ่งอันเนี้ยข้อดีคือมันสามารถเหยียบปุ๊บแล้วก็ล็อกไว้ได้ เราไม่ต้องแบบใช้เท้าเนี่ยเหยียบค้างไว้ตลอดเวลา เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องใช้ขาเหยียบ pedal อันขวาช่วยที่แบบว่าเออเป็นเสียงกังวานใช่ไหมต่อมา เอ่อ pedal กลางของ grand piano นะคะอ่าอันนี้เขาเรียกว่า sustainable มันจะไม่ใช่ muffler เหมือนของ upright อันนี้ไม่ทำให้เสียงเบาลง แต่ว่ามันจะทำให้โน้ตตัวที่เรากดก่อนที่เราจะเหยียบ pedal เนี่ยลากเสียงยาวขึ้น แต่หลังจากนั้นมาถ้าเกิดไปกดตัวอื่นน่ะเสียงมันก็จะสั้นปกตินะ ไม่ได้มีผลอะไร มันก็คือจะเป็นการเหมือนกับว่าเรายกตัวห้ามเสียงดังเอาไว้ทั้งหมด เพราะงั้นคือมันจะกังวานแค่เสียงเดียวโน้ตตัวแรกที่เรากดนั่นเอง
So we'll press that note down, then we'll press down the middle pedal. You can hear that it keeps going, and you may be able to see that that damper is still up, but none of the other ones are. Now if we do, that's still just the only note that's playing.
แล้วก็มาถึงอันสุดท้ายที่จะพูดถึงวันนี้อ่ะก็คือ soft pedal นั่นเอง ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเรียกว่าไม่ค่อยได้ใช้เลยอย่างเงี้ย ก็คือ soft pedal เรียกเป็นชื่อเดียวกันทั้ง grand กับ upright แต่กลไกมันไม่เหมือนกันเวลาที่เราเหยียบ เริ่มจาก grand piano ก่อนละกัน grand piano เนี่ยมันจะเป็นแนวนอนนะ ทีเนี้ยต้องนึกให้จินตนาการว่าโน้ตตัวหนึ่งมันมีสาย สาม สาย พอเราเหยียบ pedal ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการลดเสียงลงแบบเป็น mute เหมือนของ upright ลดเสียงลงหมายถึงว่ามีสาย สาม สาย มันพอเหยียบปุ๊บมันจะทำให้ค้อนเนี่ยขยับมาทางด้านใดด้านหนึ่ง อาจจะตีได้แค่โดนประมาณ สอง หรือสายเดียว มันจะทำให้เสียงมันเบาลงนั่นเอง ต่อมาในส่วนของ upright นะคะวิธีใช้อันเนี้ยคือวิธีใช้เหมือนกัน แต่แค่ว่ากลไกก็คืออ่านึกสภาพ upright เป็นแนวตั้ง สมมติอันนี้เป็นสายแล้วเนี้ยเป็นค้อน คือพอเหยียบเนี่ยมันจะทำให้ค้อนเนี่ยระยะของค้อนกับสายเนี่ยใกล้กันมากขึ้น แล้วก็เวลาเล่นน่ะเสียงจะเบาลง เพราะว่าแรงกระแทกแรงเคาะเนี่ยจากค้อนไปสายเนี่ยมันน้อยลง ซึ่งก็ทำให้เสียงมันเบาลงนั่นเอง แล้วก็อาจจะมีหลายคำถามที่งงว่าเอ๊ะแล้ว pedal อัน soft pedal เนี่ยอันซ้ายสุดเนี่ยเอาไว้ใช้ตอนไหนอะไรยังไง คือถ้าในเพลงของคลาสสิกเนี่ยมันจะมีคำว่า una corda กำกับไว้อยู่อ่าอันนี้คือหมายถึงว่าให้เขาเขาให้กดอันนี้ไม่ใช่อนาคอนดานะคะ อันนั้นก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของ pedal สามทาง ส่วนไฟฟ้าเนี่ยถ้าหลายคนสงสัยว่าสามารถต่อได้ไหมจริงๆเขาก็ได้นะอ่าแต่ว่าถ้าส่วนมากที่มากับเครื่องเนี่ยจะเป็น pedal ทางเดียว ที่เขาว่ามันเป็น sustain pedal ที่ทำให้เสียงกังวานใช่ไหมเขาก็จะมีหัวแจ็คแบบนี้อ่าต่อกับเครื่องได้เลย อันนี้คือส่วนมากก็คือจะมีแถมมากับเครื่องอยู่แล้ว หรือไม่งั้นบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะอยากจะได้แบบ feeling แบบดีๆหน่อยให้มันเหมือนกับว่าเรากำลังเล่น grand หรือเล่น upright piano ก็จะมีแบบนี้มาให้อ่าเขาทำมาเหมือนเลยเห็นไหมน้ำหนักก็จะดีขึ้น รวมถึงเวลาวางที่พื้นเนี่ยมันจะไม่เคลื่อนตัวไปมาเหมือนอย่างที่เป็นตลับแบบนี้ อ่าก็จะค่อนข้างมั่นคงนิดนึงเวลาเหยียบจะไม่เลื่อน ส่วน สาม ทางเนี่ยไฟฟ้าก็ต่อได้โดยที่เขาจะมีหัวแจ็คแบบนี้มาให้หัวใหญ่นิดนึงอ่าอาจจะได้แค่บางเครื่อง ก็จบแล้วนะคะสำหรับ topic วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อย ส่วนภาพมีผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ค่ะก็สุดท้ายนะคะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ร้าน pianounited ของเราด้วย ถ้าหากใครอยากมา เยี่ยมชมหรือว่าจะมาดู piano ที่ร้านเนี่ยก็มาที่นี่ได้เลยที่นี่คือสาขาราชพฤกษ์ส่วนอีกสาขาหนึ่งเนี่ยอยู่ตรง Happy Hub ถนนสุคนธสวัสดิ์นะคะแถวแถวเลียบด่วนรามอินทราค่ะแล้วก็ทางร้านเราเนี่ยสามารถกดติดตามมีเพจ Facebook แล้วก็มีทาง ไลน์ หรือจะ TikTok ก็มีทุกอย่างนะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ข้างล่างเนี่ยค่ะส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้าค่ะ